ค่ะสวัสดีนะคะพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ค่ะแม่ควานก็ไลฟ์แม่ควานก็ลงคลิปนะคะ วันนี้นะคะพ่อควานก็อาบน้ำให้น้องมะลินะคะให้น้องนอนนะคะค่ะเพื่อได้ถูเนื้อถูตัวนะคะ ค่ะพ่อควานก็อาบนะคะ ค่ะก็อาบให้น้องมะลินะคะ ค่ะดูน้องนอนนะคะ <laughs> ค่ะน่าสงสารมากเลยนะคะ ค่ะทั้งอาบถูเนื้อถูตัวให้นะคะ ค่ะเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ค่ะเมื่อคืนก็ฝนตก ค่ะวันนี้ก็พ่อควานก็ทำความสะอาดให้อีกแล้วนะคะ ค่ะพ่อควานก็ทำความสะอาดนะคะถูเนื้อถูตัวให้น้องมะลินะคะ ค่ะก็น่าสงสารมากเลยนะคะน้องมะลินะคะ ค่ะถ้าฝนตกอย่างนี้ค่ะพ่อควานก็รักษาน้องนะคะทำความสะอาดถูดินออกจากเนื้อตัวน้องนะคะไม่ให้มีสิ่งสกปรกนะคะ ค่ะแม่ควานก็ ค่ะให้พ่อควานก็ให้น้องนอนนะคะเพื่อได้ถู ตามเนื้อตามตัวนะคะ ค่ะน้องก็ลุกขึ้นอีกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะก็อาบตามเนื้อตามตัวถูให้น้องนะคะ ค่ะก็สงสารนะคะเห็นน้องคันนะคะพ่อควานก็จะอาบถูดินถูทุกอย่างออกจากเนื้อจากตัวน้องนะคะที่ดินที่สกปรกนะคะที่น้องนอนนะคะดิ้นนะคะ นอนคันนะคะพ่อควานก็จะทำความสะอาดนะคะ ค่ะพ่อควานก็จะอาบตามเนื้อตามตัวให้น้องนะคะ ค่ะก็ใช้แปรงนะคะถู ค่ะดินถูสิ่งสกปรกออกนะคะ ค่ะก็ให้น้องลุกขึ้นนะคะ ค่ะน้องมะลิภูมิแพ้นะคะ มะลิส่ง ค่ะก็เดินมาเลยนะคะเห็นแม่ควานถือกล้องนะคะ ค่ะก็เห็นแม่ควานถือกล้องก็เดินมาเลยนะคะคิดว่าของกินนะคะ ค่ะก็จะล้างทำความสะอาดให้น้องนะคะ เพื่อไม่ให้มีดินนะคะมีสิ่งสกปรกนะคะติดตัวน้องนะคะ เออทายจะเลยทายจะเลยไปกันเลย ค่ะก็ให้น้องได้กินหญ้านะคะ ค่ะพ่อควานก็ใช้น้ำนะคะ ฉีด อาบให้น้องนะคะ ค่ะ ตามตัวน้องนะคะ ค่ะ ใต้ท้องนะคะ ก็จะฉีดทำความสะอาดอย่าให้มีให้สกปรกนะคะ ค่ะ เราก็ต้องรักษานะคะ ดูแลนะคะ ค่ะ ก็ต้อง ร่วมใจนะคะ ค่ะ ยิ่งน้องเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องรักษา ค่ะ ให้มีความสะอาดนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะพ่อควานก็จะถูตามเนื้อตามตัวนะคะ อาบให้น้องนะคะ ค่ะ จะไม่ให้ดินนะคะ ติดเลยนะคะ
เฮ้ยมาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อร่อยเอ็มน้องไม่ร่อยฮะเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อควานก็จะบอกให้ถอยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะน้องก็กินหญ้าด้วยนะคะ ทั้งกินหญ้า <laughs> ค่ะ ทั้งพ่อควานก็อาบนะคะ ก็มีความสุขนะคะ ค่ะ ได้อาบทำความสะอาดให้น้องนะคะ ล้างนะคะ ล้างดินออกนะคะ ค่ะ กิจวัตรประจำวันของพ่อควานแม่ควานนะคะ คือจะไม่ให้น้อง ค่ะ เวลาฝนหยุดตกนะคะ ก็ช่วงเช้าก็จะมาอาบน้ำให้น้องนะคะ ค่ะ เมื่อ ค่ะ ขัดดินขัดอะไรออกนะคะ ไม่ให้เปื้อนตรงที่น้องเป็นภูมิแพ้นะคะ ค่ะ ก็ต้อง ทำให้น้องประจำนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น้องก็ เสนสนเช่นกันนะคะ น้องมะลินะคะ ค่ะ ก็ จะใช้แปรงนะคะ ถูทำความสะอาดให้น้องเรื่อยๆนะคะ ในบนกวาด ค่ะ ก็ข้างหลังนี้ก็ยังเป็น แผ่นอยู่นะคะ ก็ยังเป็น ขึ้นนะคะ ค่ะ พ่อควานก็ถูให้นะคะ
มา มามามา มามา
ฮะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น ค่ะ เคยมัดน้องนะคะ ก็เฉอะแฉะเลยนะคะ ค่ะ แต่ก่อนก็มัดน้องไว้ผูกน้องไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ อย่าแน่เด้อ ค่ะ ค่ะ ไปแล้วนะครับ พ่อควานก็เรียกนะคะ เรียกให้ไปนะคะ
มามา
ค่ะ
เออมา
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ พ่อควานก็บอกให้นิ่งนะคะ อาบนะคะ ถูตามเนื้อตามตัวให้น้องนะคะ อย่าให้แฉะนะคะ
มาเลยมามา มา มา เอาเลยเอา เอา
ค่ะ พ่อควานก็พอแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็พ่อควานก็จะพาน้องไปผูกตรงที่ว่าไม่ไม่แฉะนะคะ
เอาไป เอา
ปิดดะมาแล้วละ
เอา
ค่ะ ยังถูอีกใช่ไหมคะ ค่ะ พ่อควานก็จะพาน้องไปผูกไว้นะคะ ค่ะ น้องมะลิก็เป็นช้างตกงานนะคะ ค่ะ น้องก็เป็นช้างตกงานนะคะ ค่ะ น้องก็กินเก่งนะคะ เรื่องกินนี่น้องมะลิไม่ ไม่ยอมใครเลยนะคะ ค่ะ ก็ไปดูนะคะ ดูพ่อควานนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะผูกไว้นะคะ ตรงนี้จะไม่แฉะนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ถ้าผูกไว้แต่ ต้นเดียวนะคะ ไม่ได้นะคะ เล่นเลยนะคะ ยังหิวอีกใช่ไหมมะลิ ค่ะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะเอาหญ้ามาให้น้องกินนะคะ ค่ะ เวลาอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ พ่อควานก็จะเอาหญ้ามาให้น้องได้กินนะคะ ค่ะก็เดินไปอีกแล้วนะคะน้องมะลินะคะ ค่ะก็ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะแม่ควานก็ลงคลิปนะคะน้องมะลิค่ะน้องก็เป็นเชื้อรานะคะ ค่ะแม่ควานก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มะลิเอลิเฟนด้วยนะคะ ค่ะแม่ควานก็ลงคลิปนะคะ อาบน้ำให้น้องทำความสะอาดให้น้องนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้น้องนะคะมีดินหรือสิ่งสกปรกนะคะติดนะคะ ค่ะก็ต้องอาบเช็ดถูให้น้องแบบนี้นะคะ ค่ะก็ต้องทำทุกวันนะคะ เวลาน้องมีดินมีอะไรติดมานะคะ ค่ะแม่ควานก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะก็สงสารน้องนะคะพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะ พ่อควานก็ยังไป เอาหญ้ามาให้น้องกินนะคะ ส้มเหาะเท่ากี้บ่ ฮะ ส้มเหาะเท่าด็อกเตอร์ แม่นสิ ค่ะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะของ ของท่านด็อกเตอร์ชัยนันท์นะคะได้ให้หญ้ามานะคะ ค่ะแม่ควานก็ขอบคุณท่านด็อกเตอร์ชัยนันท์มากนะคะที่ท่านให้หญ้าน้องมะลินะคะ ค่ะแม่ควานก็ลงคลิปด้วยก็ขอบคุณท่านด็อกเตอร์นะคะค่ะชัยนันท์นะคะท่านได้มีความเมตตานะคะให้หญ้าน้องมะลินะคะขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากๆเลยนะคะ ค่ะก็ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ช่วยให้น้องได้มีหญ้ากินเช่นกันนะคะ ค่ะแม่ควานก็ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะแล้วก็มีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็เมตตานะคะ ให้น้องมะลิเช่นกันนะคะก็ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ค่ะน้องก็ ค่ะน้องมะลิก็ได้กินนะคะ ค่ะก็แม่ควานก็ขอจบคลิปนะคะขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแม่ควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มะลิด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ